รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ้าอย่าลืมห่างไกลป้าเป็นหมอลำใด ลำใดของผู้สอนบ่ได้มีอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งคำลองดอกใส่แขนสมมาแม่เดียเดียงอดอกทั้งเขียนจังได้ลำหาสมเรียงจำของได้ สียังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงสียังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้แต่เหนือใต้ให้ซอยแยงเห็นแจงเปิดทางคนที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อประคองเอาก็ได้ แต่อย่างไรหนูอยากสู้ทนอยากออกจากความจนกำพลพิธา อาชีพพ่อลำใหญ่บูชา อาชีพพ่อลำใหญ่บูชาขอแค่ได้ศรัทธาด้วยเป็นยาชื่นใจ กายและใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังเอาไปเส้นทางไปอาจจะถึงเส้นชัยมาเส้นทางไปอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเป็นกลางขอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าหม่นหมองต้องลำลองละวัดใหญ่ให้มาถึงถึงทำหัวรวยเมื่อเด้อแฟนอย่ามีหมอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้เพิ่นนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกสู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายความแฟนที่แฟนใจให้สุดท้ายสบายลง ให้คนหลับตาตาให้เจ้าภาพศรัทธากันชม ความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญแต่เราเดินเดินให้โชคโชค หากมีงานจ้างเงินเขาอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเสียงเพลงรัตนาพรบอกพร้อมยินดีขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรข้าเจ้าขอกินข้าวดอกหัวพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลงพอที่หนูยังคง ต้องใจแฟน บ่มีสิทธิ์ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันนะคะเด้อ ขอบคุณคะ
ผู้ใด่ ปรบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่งผู้ใดมาบ่ายมืออุ้งอิงรวยเด้เพิ่นว่า
แต่
เออ
แต่
งวดหน้าสามตัวเต็มเต็มๆโลดเนาะ
ผู้ใดบ่ถือผู้ใดบ่ตบมือมากันให้ข่อยได้ได้ข่อยเป็นเมียเด้อ
ขอบคุณบัตรทุกใจหัวใจทุกดวงกันแล้วกันนะครับแฟนๆสาวน้อยแพงมื้อนี้อยู่กันยันตีสามไปเลยนั่นที่บอกกันมื้ออื่นพอกันอยู่ที่สามแยกพระประแดงอาเขตครับ รอบนี้เพลงนี้เพิ่นอยากขอพนะแฟนๆสาวน้อยแพงเป็นภาพบริษัทตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
แมนค่ะ
ขอทะเลดาวจากเพลงแน่พนะผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้อุ้งอิงเพชรบ้านแพงครับ
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆค่ะพ่อแม่
แมนครับทุกคนมีโทรศัพท์ครับจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชนะครับนี่ภาพนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปลงนะครับลงเพจลง
เออ
YouTube ลง TikTok น้ำกันครับอ่าทุกคนนะครับอ่า
ครับเออ จับโทร
เอฟซี สาวน้อย
ผู้ใดถือขึ้นมาขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
นะครับ เอ๊
ผู้ใดบ่จับโทรศัพท์ขึ้นมากก็สิลงไปข่มขืน
นับกันจนจบเพลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดลง TikTok ตัดลง YouTube ตัดลงเรียว
แมนค่ะ
ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ วันนี้หมอลำหลายๆคณะแต่ว่ากำลังใจพี่น้องมาคอนกันอยู่หมองนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเอ้าชูขึ้นพร้อมๆกันกับผลงานเพลงนี้ครับหอบฝัน
อุ้ยมางามเจ็บพี่น้อง
โอ้ ขนลุกเลยฮะ รับรับรวยๆครับสำหรับคนที่ จับโทรศัพท์มาครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง กับเด็กน้อยตาดำๆ
เด็กตาดำๆก่อนพูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจพี่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก้ป่าแก้มี ขอเพียงได้อยู่ในวง
ซอยกันห้องครับ
หอบเอาความฝัน มา เปิดฟ้าบันดาลหอบฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ที่ใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางลำชาย บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ทนมานำอีหลาเนาะค่ะหน้าสูงมานำอีหลาบ่ว่ ลาสิพ่อปัญหาอีหยังพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเชียร์แล้วก็สนับสนุนอีหลาตลอดลาฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองอีกรอบเด้อจ้าพ่อจ้าแม่จ้า พ่อเอาพระฟ้า มา แหวนฟ้ามันดา อาการเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางคนอาจารย์ บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนกลองเรียนกลอนหมอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี น้ำเขา กราบลงตักลูกป้า อา หัวใจเชียร์ มาลัง หาน